นะครับวันนี้มาพบกับรายการนะครับ ผู้อิ่มผู้อิ่ม family นะครับนะครับวันนี้คุณพ่อพานุวัฒน์นะครับกับกับผมน้องโอ๊ตนะครับวันนี้จะมาลงนวมให้ดู นะครับระหว่างเจ็ดเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสอง
เจ็ดสิบสอง กับยี่สิบแปดนะ กับสี่สิบสอง
เออ
นะครับ ดูซิว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป
โอเค
วันนี้นะครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
อืม
นะครับที่
ระหว่างกองปราบกับภูธร
นะครับที่กรมตำรวจจะต้องจดจำนะ
<laughs> โอเค
ชนวง
เฮ้ย
เราจะต่อยมวยสากลนะครับ
ไป
แล้วบอกบอกกติกาก่อนว่า
ห้ามร้องไห้นะ
ห้ามร้องไห้ห้ามร้องไห้ห้ามฟ้องแม่นะ
โอเค
โอเค อันนี้อันนี้เป็นอะไรเป็นกติกาใช่ไหมโอเคพร้อมครับมาชนวงครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอพอ เอารถเป้าใหญ่ก่อนแล้วครับเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว จ้าจ้า ครับ โอ้ยพอเลย เป้าใหญ่ นะครับเริ่มเหนื่อยแล้วครับกระเป๋าเริ่มเหนื่อยแล้วครับ เป้าใหญ่เลยเลย ดูกันลงมาแล้วครับ เข้าผงแล้วฮะผมไว้ เจ็บสันแล้ว
เปิดหน้าแล้ว
เฮ้ย มาจุกครับ
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
เริ่มทำแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ปะจุปะจุ ยอมยัง